ก็สวัสดีแมวบองปองกรุ๊ปเฮียดบาทก็สวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ วันนี้ก็จะมา ให้พี่น้อง ดูนะครับ การทำเบรกในให้เป็นเบรกนอกของหางบิ๋กจิ๋วนะครับ ก็ จะให้พี่น้องดูอุปกรณ์มันนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ก็คันนี้เป็นหางบิ๋กจิ๋วนะครับ เดิมทีนี้เป็น เบรกในนะครับตัวนี้ ก็มาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับ ก็มอเล่เปลี่ยนมอเล่ใหม่นะครับ เป็นตัว แบบนี้นะครับเป็นเบรกนอกนะครับมอเล่ แล้วก็ ตัวนี้ ตัวดุม ลูกปืนนะครับนี่ ดุมลูกปืน ตัวเก่านี่มันจะใหญ่นะครับตรงนี้ ดุมลูกปืนตัวนี้ มันจะมีที่ให้เราร้อยผ้าเบรกนะครับนี่ ตรงรูนี้นะครับ ก็เอาไปให้โรงกลึง กลึงออกนะครับให้ ถ้าไม่งั้นก็กลึงให้มันเสมอตัวนี้เลยก็ได้นะครับมันจะมีที่เราร้อยผ้าเบรกนะครับตัวเบรกในนี่ครับ กลึงให้หายไปเลยนะครับตัวนี้ เพราะว่ามันจะได้เข้า ตรงนี้ได้นะครับนี่ มันจะเข้าได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เพราะว่าของเดิมมัน เบรกในนี่มันจะ ใส่โมเล่ไม่ได้นะครับมันจะชนบ่าตัวนี้นะครับนี่ ใช่ไหมครับ แล้วก็ มาดูอะไรอีกมาดู ก้ามเบรกนะครับ นี่ตัวนี้ ไปซื้อก้ามเบรกตัวนี้มาใหม่นะครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับ มันมีขายหมดนะครับพวกนี้นะครับ ก็ไปซื้อชุด ผ้าเบรกนอกมานะครับ แล้วก็ ขายึดเบรกก็จะให้ดู ตัวนี้ก็มีขายนะครับแต่ว่า ตัวนี้เราทำเองนะครับสร้างเองนะครับสร้างเองก็ได้นะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับกำลังจะเชื่อมนะครับ นี่นะครับ เชื่อมหรือใช่โอ้นั่งมิน เดี๋ยว เชื่อมเสร็จก็จะให้พี่น้องดูนะครับว่าเราจะเอาไปยึดตรงไหนนะครับ
น่ากินปวดเลย
ฮะ หน้ากากเหรอ ก็ อันนี้ก็ให้นายซอเบนซินเชื่อมให้เสร็จนะครับก็เราไปดูคันที่มันสำเร็จรูปนะครับที่มันเป็นเบรกนอกนะครับมันจะได้ดูง่ายๆนะ ก็ นี่นะครับ โอ้ไม่ชัดเลยพี่น้องนี่ครับมันจะมีน็อตร้อย ตรง เรือนลูกปืนนะครับ เรือนลูกปืนบีบเลี้ยวนะครับนี่เราทำเป็นขามาแบบนี้นะครับยึดผ้าเบรกตรงนี้นะครับ นี่ ก็ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ก็ตรงนี้ ก็ที่บอกเมื่อกี้ว่ามันมีขายนะครับชุดนี้ก็ซื้อมาเลยนะครับ ถ้าพี่น้องมีตู้เชื่อมมีอะไรก็ ซื้อเกลียวเหล็กมาต่อเอาเลยก็ได้นะครับตัวนี้ ก็ ตัวขาตัวนี้เบรก บางคันมันมีให้นะครับตัวนี้ นี่นะครับตัวนี้ บางคันมันมีมานะครับถ้าเป็น เบรกในแต่ก่อนบางทีไม่มีนะครับ ก็เราไปตัดตัวข้างล่างนี่นะครับ ก็ไปตัดตัวข้างล่างนี่ ตัด เสมอนี่เลยนะครับแล้วก็เอามาเชื่อมในตำแหน่งประมาณนี้นะครับนี่ดูไว้นะครับ ก็ให้มันอยู่ประมาณนี้ นะครับ ก็ คันนั้นก็ประกอบไปเลย ก็เสร็จเลยนะครับ ก็ไม่น่าจะยากนะครับ นี่นะครับ เป็นไงมัน ไฟอ่อนเหรอ นี่นะครับขา ยึด เบรกนะครับ นี่เราจะเจาะไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีเพลาไปฝั่งโน้นนะครับไว้ร้อยผ้าเบรกนะครับตัวนี้ นี่ประมาณนี้แล้วก็นี่นะครับประมาณนี้ ก็คันที่มี เบรกนอกก็ไปดูเอานะครับก็ไปดูแล้วก็ดัดแปลงอีกแล้วนะ <laughs> ก็คิดว่าไม่ยากนะครับ ก็ขอให้แต่เรา ไปกลึงตัวนี้นะครับ มันก็ใช้ได้แล้วครับ นี่กลึงชุดนี้นะครับ ถ้าเราไปตัดเองก็ได้นะครับเอาลูกหมูตัดแต่ว่ามันจะไม่สวยนะครับตัด ของเดิมมันจะใหญ่ประมาณนี้นะครับมันจะใหญ่มากเลยนะครับ ก็เราไปตัดให้มันเข้า ตรงนี้ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เคยบางคันนี้ไม่ได้เข้าโรงกลึงก็ตัดเอาเป็น6แฉกหรือสี่เหลี่ยมเลยก็ได้นะครับตรงนี้ แต่ว่าเราไปกลึงแหละดีแล้วครับมันจะสวยนะครับ ก็โมเล่นี่ก็แล้วแต่เราจะ เอาเลือกเอานะครับเป็นเบรกนอกของบิ๋กจิ๋วก็ได้นะครับ ถ้าเพลาตัวนี้มันดีนะครับ ของพี่น้องถ้ามันไม่เสียนะครับ ก็เอาของเดิมมันเลยแต่เป็นเบรกนอกมาใส่เลยนะครับง่ายดี ถ้าตรงนี้มันมีปัญหาหรือว่ามันเสียตรงนี้ก็ไปซื้อโมเล่ที่เป็น taper โมเล่ที่เป็น taper นะครับตัวนี้ ของพวกช้างบินช้างทองก็ได้นะครับไปดัดแปลง ให้โรงกลึงดัดแปลงใส่ให้นะครับ ไปดัดแปลงให้มัน เข้าได้กันกับเพลาตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็อุปกรณ์ครบแล้วก็จะประกอบเลยนะครับ นี่ จะให้ดูแบบนี้นี่ครับน็อตสองตัวตรงนี้นะครับที่บอกพี่น้องว่าเราจะมาร้อยกามเบรกนะ นี่นะครับ นี่มันจะอยู่ตำแหน่งประมาณนี้นะครับ ขาเบรก หรือว่าเอาง่ายๆก็ได้เรา หาเพลามาเชื่อมตรงนี้ก็ได้นะครับอันนั้นมันง่ายนะครับ แต่มันอาจจะไม่สวยนะครับ เพื่อที่มันจะ ยึด กามเบรกนี้ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ บิ๋กจิ๋ว ก็ถ้าเป็นหาง ยี่ห้ออื่นนี่ถ้ามันมี โมเล่ที่เป็นเบรกนอกก็สามารถดัดแปลงได้เหมือนกันนะครับก็เอามาประยุกต์ดูนะครับ ได้ทุกหางเลยครับ อยู่ที่เราจะดัดแปลงเอานะครับ ไม่รู้เข้าใจไหมเนาะพี่น้อง ก็ คันนี้ก็ประกอบให้เรียบร้อย ก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ เจ้าของนี่ก็มานั่งรอแล้วนะครับก็ต้องรีบทำให้นะครับ <laughs> ก็ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักมาถามได้นะครับพี่น้อง ก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
อันนี้มาเนี่ย
ครับ
ยังไงแอมมาที่ไป
สวัสดีครับ